แต่คนที่มาจากกรุงเทพก็อยากกิน <laughs> แกงเยอะก็ไม่มีคนกินด้วย โอเค เจอหน่อไม้ หน่อไม้ก็ขึ้นมาเยอะเลยจ้ะ หน่อเล็กหน่อใหญ่ห่างกันจ้า ย่านางใบย่านางจ้ะ เจอหน่อไม้ หน่อไม้ก็ขึ้นมาเยอะเลยจ้ะ หน่อเล็กหน่อใหญ่ แกงหน่อไม้สักถ้วยหนึ่งถ้วยสองถ้วย ไม่แกงเยอะ แกงเยอะเดี๋ยวมันจะได้เททิ้งห่างกันจ้า ย่านางใบย่านางจ้ะนะ เยอะเลยจ้ะ แต่เรา เราไม่เอา มันจะกินไม่หมด ว่าจะแกงใส่เห็ดหรือว่าจะแกงหน่อ ใบย่านาง งามมากเลย จะแกงพอประมาณ แต่มาเห็น เห็นใบย่านางแล้วก็อู้ สวยมากเลยนุ่น เยอะเลยจ้ะ แต่เรา เราไม่เอา มันจะกินไม่หมด ว่าจะแกงใส่เห็ดหรือว่าจะแกงหน่อ ใบย่านาง งามมากเลย หน่อไม้เปล่าๆ กลัวไม่มีใครกินด้วย คนที่เขาอยู่บ้านเขากินบ่อยเขาก็ไม่อยากกินนะเนาะ เออ แกงหน่อไม้สักถ้วยหนึ่งถ้วยสองถ้วย ไม่แกงเยอะ แกงเยอะเดี๋ยวมันจะได้เททิ้ง เยอะเลย อันนี้หน่อไม้ คนละแบบกับที่เราแกง ไอ้ที่เราแกงนั้นหน่อใหญ่ๆเลย อันนี้หน่อไม้มัน หน่อไม้ที่คุณแม่นางฟ้าปลูกไว้ เยอะเลย อันนี้หน่อไม้ เจอหน่อไม้ หน่อไม้ก็ขึ้นมาเยอะเลยจ้ะ หน่อเล็กหน่อใหญ่ ขึ้นไปตรงนู้นเลยเพื่อนๆ ข้างบนนู้นก็ว่าใบยะนางนะ ใบยะนาง <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีใครกินด้วย ก็เลย <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีใครกินด้วย ก็เลย ใบย่านาง งามมากเลย เยอะเลยจ้ะ แต่เรา เราไม่เอา มันจะกินไม่หมด ว่าจะแกงใส่เห็ดหรือว่าจะแกงหน่อ กำลังขึ้นก็มี แต่คนที่มาจากกรุงเทพก็อยากกิน <laughs> แกงเยอะก็ไม่มีคนกินด้วย โอเค แต่คนที่มาจากกรุงเทพก็อยากกิน <laughs> แกงเยอะก็ไม่มีคนกินด้วย โอเคค่ะ อันนี้ก็พอแกง ขึ้นไปเต็มเลย ตรงนี้ก็มาเจอหน่อไม้ ขึ้นไปเต็มเลย ตรงนี้ก็มาเจอหน่อไม้ หน่อเล็กหน่อใหญ่ ไปค่ะ อันนี้ก็พอแกง <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีใครกินด้วย ก็เลย กำลังขึ้นก็มี หน่อเล็กหน่อใหญ่ คนละแบบกับที่เราแกง ไอ้ที่เราแกงนั้นหน่อใหญ่ๆเลย อันนี้หน่อไม้มัน หน่อไม้ที่คุณแม่นางฟ้าปลูกไว้ เจอหน่อไม้ หน่อไม้ก็ขึ้นมาเยอะเลยจ้ะ หน่อเล็กหน่อใหญ่ แต่คนที่มาจากกรุงเทพก็อยากกิน <laughs> แกงเยอะก็ไม่มีคนกินด้วย โอเค แกงหน่อไม้สักถ้วยหนึ่งถ้วยสองถ้วย ไม่แกงเยอะ แกงเยอะเดี๋ยวมันจะได้เททิ้งไปค่ะ อันนี้ก็พอแกงนะ เยอะเลยจ้ะ แต่เรา เราไม่เอา มันจะกินไม่หมด ว่าจะแกงใส่เห็ดหรือว่าจะแกงหน่อนะ เยอะเลยจ้ะ แต่เรา เราไม่เอา มันจะกินไม่หมด ว่าจะแกงใส่เห็ดหรือว่าจะแกงหน่อ เยอะเลย อันนี้หน่อไม้ ใบย่านาง งามมากเลย ไปค่ะ อันนี้ก็พอแกง กำลังขึ้นก็มี กำลังขึ้นก็มี เยอะเลย อันนี้หน่อไม้ จะแกงพอประมาณ แต่มาเห็น เห็นใบย่านางแล้วก็อู้ สวยมากเลยเนาะ มาเก็บใบย่านางจ้าเพื่อนๆ จะแกงหน่อไม้ เก็บย่านาง จะแกงพอประมาณ แต่มาเห็น เห็นใบย่านางแล้วก็อู้ สวยมากเลยเนาะ ใบย่านาง งามมากเลย แต่คนที่มาจากกรุงเทพก็อยากกิน <laughs> แกงเยอะก็ไม่มีคนกินด้วย โอเคแต่คนที่มาจากกรุงเทพก็อยากกิน <laughs> แกงเยอะก็ไม่มีคนกินด้วย โอเค <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีใครกินด้วย ก็เลยนะ เยอะเลยจ้ะ แต่เรา เราไม่เอา มันจะกินไม่หมด ว่าจะแกงใส่เห็ดหรือว่าจะแกงหน่อ มาเก็บใบย่านางจ้าเพื่อนๆ จะแกงหน่อไม้ เก็บย่านาง เยอะเลย อันนี้หน่อไม้ไปค่ะ อันนี้ก็พอแกงจ้าเพื่อนๆมากินแกงหน่อไม้ด้วยกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่มีใครกินด้วย ก็เลย แกงหน่อไม้สักถ้วยหนึ่งถ้วยสองถ้วย ไม่แกงเยอะ แกง